สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันพัฒน์นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมิถุนค่ะนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นพลังงานรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ หากคุณได้อะไรที่ยังไม่ตรงต่อใจหรือยังไม่ถูก กับชีวิตคุณ อย่างแท้จริงนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะถ้าอยากได้เป็นพลังงานโดยตรง แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว จะได้เป็นพลังงานโดยตรง จะมีความแม่นยำมากกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นมาก็เจอกับไพ่ห้าดาบเลยนะคะ ตามมาด้วยไพ่หกดาบค่ะ Ace of Wands ค่ะ <clears throat> Justice The Lover และสุดท้ายค่ะเป็น Four of Pentacles ค่ะนะคะ พลังงานเรื่องความรักโดดเด่นนะสำหรับชาวราศีมิถุนในสถานะคนที่มีคู่นะคะ คุณกับคนรักมีความมั่นคงนะคะ ใจต่อใจยึดมั่นกันด้วยดีก็มีความคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่มาก แม้ว่าห่างไกลกันแต่ใจก็ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันอยู่ ทีนี้มาในเรื่องราวของการงานชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร ลักษณะงานคุณเป็นงานที่เขาเรียกว่ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณมาขอพึ่งพาคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็จะต้องให้การช่วยเหลือ บางคนก็เล่นเล่เพทุบายในการมาขอความช่วยเหลือคุณก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องช่วยแบบเขาเรียกได้ว่า ช่วยตาม ตามตามเซนส์และความรู้สึกของคุณว่าคนคนนี้เป็นคนอย่างไร เป็นคนน่าช่วยไหมนะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องช่วยใครหมดทุกคนบนโลกนี้นะคะ เพราะฉะนั้น save ใจ save ตัวเองไว้ด้วยในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนด้านการเงินนะคะ บ่งชี้ถึงการเงินที่มีเข้ามาหลากหลายทางนะคะ และเป็นการเงินที่เขาเรียกว่าในระยะยาวมีความมั่นคงต่อเนื่องยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วนะคะ ได้มีการเจรจาสื่อสาร หรือได้มีการคอนแทคที่จะเอางานที่คุณริเริ่มไปแล้วเนี่ย เอาไปลงไปต่อยอดหรือว่าขยายสาขาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่งผลที่ดีในด้านการเงินกับคุณในระยะยาวเข้ามาอย่างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอดทนทำชาวราศีมิถุนนะ ในสถานะของคนที่มีคู่แม้ว่าการงานอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบไปบ้างแต่เรื่องของการเงินคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงเรื่องของความรักค่ะ ที่เขาเรียกว่าอยู่ไกลกันแต่ใจก็ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันไม่ห่างไปไหน อ่ะ มาดูพลังงานของคู่ของชาวราศีมิถุนซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขึ้นมาเป็น Five of Wands ค่ะ Hangman Ace of Swords ค่ะ The Sun The Star และ Nine of Swords ค่ะนะคะอ่ะดูจากพลังงานของเขาในด้านการงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดอึดอัดมีปัญหา อาจจะเป็นลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้น ระยะยาวหรือเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไม่ได้ แล้วก็บางครั้งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายยุ่งเหยิงในแง่ของการงานนะคะ ถ้ามองว่า คนรักคู่ครองชาวราศี มิถุนเนี่ยตกอยู่ในสภาวะของความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วไม่สามารถที่ทำงานได้เนิ่นนานก็เป็นได้อีกเช่นกัน เพราะว่าไพ่ที่ไม่ค่อยดีตกในตำแหน่งการงานทั้งสองใบเลยนะคะ ทีนี้พอมาได้ตำแหน่งการเงินเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้ว่าไม่ได้ทำงาน แต่ด้านการเงินยังบ่งชี้ถึงความมั่นคงอยู่นะคะ มีเขาเรียกว่าถึงไม่ได้ทำงานก็มีเงินใช้ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ เขาก็จะสามารถจัดการคลี่คลายไปได้ หรือบางทีอาจจะมีเงินเก่าเงินเก็บที่สะสมไว้เนิ่นนานแล้วนะคะ ก็ยังพอที่จะทำให้การเงินไม่ติดขัดในช่วงนี้ ส่วนเรื่องราวของความรักนะคะ มีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลกัน มีความคิดถึง มีการรอคอยที่ได้มาพบปะเจอเจอกันบางครั้งเนี่ย เขาก็อาจจะเจ็บป่วยร่วมด้วย ซึ่งบางทีก็คิดถึงคนรัก ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดติดกัน ก็ส่งผลทำให้เกิดความเครียดไปได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีมิถุนนะนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ไพ่ Four of Pentacles ไม่ใช่ค่ะ Four of Four of Wands ค่ะ ไพ่ The Lover ค่ะ Ten of Cups Five of Wands และ Two of Wands ค่ะนะคะ ไพ่พลังงานของคุณทั้งคู่อยู่ในเกณฑ์ดีนะ อืม มีแนวโน้มที่จะได้ มีความมั่นคงชัดเจนขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่อง หงุดหงิดติดขัดบางอย่างเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนในสถานะนี้บางครั้งต้องใจเย็นนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับคนรักนะคะ เพราะว่าดูแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ได้แย่นะ ไพ่ดีเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ มีไพ่เสียเกิดมาแค่ตัวเดียวนะคะ และไพ่เสียนี้ก็คือในเรื่องของความขัดแย้ง ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจากความคิดก็ได้ หรือการสื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก่อให้เกิดความขัดแย้ง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเติมเต็มของครอบครัวนะคะ ของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า อยู่กับครอบครัวของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทั้งคุณแล้วก็ทั้งคนรักนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าครอบครัวมาทำความรู้จัก ซึ่งกันและกันมากขึ้นก็เป็นได้ เพราะว่ามันมีแนวโน้มแห่งโอกาสที่ดีในแง่ของความสัมพันธ์ แต่เตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอ่าความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดก็ได้ หรืออาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของการสื่อสารที่เข้าใจกันผิดเพี้ยนก็เป็นได้เช่นกันนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่สมความมุ่งมั่นค่ะ ความสำเร็จ อืม ตัดสินใจ เพียรพยายาม ไพ่ ปาวุ้นจิ้นด้วย อืม นะคะ ช่วงทำนอง เหนื่อยใจ อ่ะ มีบ้างค่ะ ที่อาจจะมีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะ แต่ยังไงเสียในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ความสำเร็จในด้านของความสุข ความผูกพัน มันจะเต็มที่ขึ้นนะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ และคุณก็ควรจะให้ความยุติธรรมกับเขาในทุกๆเรื่องนะคะ ตัดสินใจอะไรควรจะตัดสินใจร่วมกันนะคะ และเพียรพยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้ไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้บางครั้งอาจจะมีเรื่องเหนื่อยอกเหนื่อยใจเข้ามา หากันและกันบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความสำเร็จ สมความมุ่งมั่นของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณจะเหมือนกับท่วงทำนองแห่งการเล่นเปียโนที่จะมีความพริ้วไหวและมีความหนักแน่นมีความมั่นคง เพราะฉะนั้นในด้านของความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในสถานะของคนมีคู่ถือว่าเดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ความรักของคุณมั่นคง หัวใจของคุณไม่แกว่งไกวเพราะว่าเขาเข้ามาเติมเต็มที่ว่างในความรู้สึกของคุณอย่างเต็มที่เลย ก็ขอให้รักษาอุณหภูมิความรักแบบนี้ให้ได้นานๆนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับสถานะของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสถานะของคนคบคนคุยกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะคะ Page of Swords ค่ะ ตามมาด้วย The Emperor Four of Swords Nine of Swords Two of Wands และ Knight of Swords ค่ะ ไพ่ดาบเกิดขึ้นเยอะนะ อืม ในสถานะของคนคบคนคุยมันน่าจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เขาเรียกว่าอยากจะควบคุม อยากจะ control เขานะคะ แต่ สิ่งที่เขาตอบโต้กลับมา มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือน นอกเหนือการควบคุม control ได้อะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด อืม นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องฝ่าฟัน ต้องปรับความเข้าใจกันนู่นนี่นั่นหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ชาวราศีเมถุนในสถานะนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ มันมีในเรื่องของความดื้อดึงนะคะ การปะทะอารมณ์กัน แล้วก็ความคิดที่อยากจะควบคุม อยากจะ control อีกฝั่งหนึ่งเข้ามา และอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมให้ควบคุม control มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียด อ่า แล้วก็บ่งชี้ถึงในแง่ของการเงินที่มีปัญหาของ ชาวราศีเมถุนในสถานะของคนคบคนคุยด้วยนะคะ ก็เตือนค่ะว่าบางครั้งจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คิดถึงเรื่องของการวางแผนในด้านการเงินเอาไว้ด้วยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ส่วนด้านการงานค่ะ อย่าดื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ทำอะไรก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะคะ ถ้ายิ่งดื้อกับผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันทำให้การงานของคุณสะดุดไปไม่ได้ไม่ไม่สวยแน่ๆเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิว่า พลังงานของคนที่คุณคบกันคุยกันเขาเป็นอย่างไร ไพ่ The Sun ค่ะนะคะ Hermit Queen of Cups ค่ะ The Emperor Magician และ The Empress ค่ะ พลังงานของเขาดีกว่าของคุณคุณชาวราศีเมถุนในสถานะนี้นะคะ พลังงานของเขามันเป็นพลังงานของคนที่คุณไม่สามารถจะไปควบคุม control เขาได้เลย เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเป็นอย่างไร เขาก็มองเห็นว่าคุณเป็นเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะ เป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ อยากจะได้นู่น อยากจะได้นี่ เหมือนเด็กที่แบบร้องเรียกร้องความสนใจกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นอ่ะ เขามองเห็นคุณเป็นคนที่ อ่า เอาแต่ใจตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในสถานะนี้นะ ถ้าคุณคิดว่าอยากจะคบ อยากจะคุยกับเขาต่อไป คุณอย่าทำตัวเป็นคนที่จะควบคุม control เขา เพราะว่าดูจากพลังงานหน้าไพ่ คุณไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย เพราะเขา ค่อนข้างมีวุฒิภาวะทางด้านของอารมณ์การตัดสินใจแบบผู้หลักผู้ใหญ่พอตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่นิ่งแล้วก็ไม่ค่อยที่จะใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา เวลาที่คุณมีอะไรที่อยากจะมาพูดเพื่อให้โน้มน้าวเขาเนี่ยนะ คุณสู้เหตุผลเขาไม่ได้เลยสักเรื่องหนึ่ง เพราะดูจากหน้าไพ่เขาพลังงานเขาเหนือกว่าคุณเยอะเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในสถานะคบกันคุยกันในช่วงเดือนนี้มันจะก้าวหน้าหรือเปล่านะคะ โอ้ห้าเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วย Wheel of Fortune Justice Queen of Cups และ Four of Wands ก็ไม่แย่ พลังงานมันบ่งชี้ว่าใครคนหนึ่งต้องการเวลาร้องขอความเห็นใจ ร้องเรียกร้องความสนใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนรู้ทันก็จะไม่พยายามตอบสนองในสิ่งที่เขาเรียกร้อง แต่ก็ยังยึดมั่นในความผูกพันกันอยู่นะคะ ในระยะยาวความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นนะ แต่เขาจะไม่ค่อยตามอกตามใจชาวราศีมิถุน เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาเหตุผลของคุณเนี่ยไปต่อสู้กับเขา ไม่มีทางชนะเขาได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามถึงความรู้สึกในใจของเขา เขามีคุณอยู่ในใจเต็มที่ แต่อาจจะไม่ได้ทำอะไรตอบโจทย์หรือตอบสนองความต้องการของชาวราศีมิถุนในทุกเรื่องนั่นเองนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูง ถ้าคิดแล้วอ่ะไม่เป็นไปอย่างที่เขา วาดหวังไว้ เขาจะอยู่นิ่งๆ เขาจะไม่พยายามที่จะ ตีโพยตีพาย กับเรื่องปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณอาจจะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยค่ะนะคะ อย่าพยายามทำให้เขา รู้สึกหงุดหงิดแล้วถึงจุดอิ่มตัวกับความสัมพันธ์นะคะ พยายามมีศรัทธาในตัวเองนะคะ แล้วก็ อยู่กับโลกของคุณนะคะ เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยนะคะ ยังไงแล้วก็เป็นเด็กน้อยในความรู้สึกของเขา เป็นเด็กดื้อที่ไม่ค่อยยอมรับผิด เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในสถานะนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าคุณต้องใช้ในเรื่องของขันติศรัทธานะคะ และก็ลดความเป็นเด็กให้มากขึ้น ลดความเป็นเด็กลง และเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ เขายังมองว่าความสัมพันธ์นี้ต่อยอดเติบโตไปได้อีก เพียงแต่ ต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงพลังงานของคนโสดค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่ Chariot ค่ะ ตามมาด้วย Strength Page of Swords ค่ะ Ten of Wands Ace of Wands และ Six of Pentacles ค่ะนะคะ พลังงานของคุณนะในด้านของความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ ชาวราศีเมถุนนะ เพราะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานมันมีเข้ามาค่อนข้างเยอะ งานเยอะงานหนัก แล้วก็คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองเลยก็ได้นะคะ มีแต่เวลาทำงานทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ ดูเหมือนคุณจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แบกรับภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะ ในช่วงเดือนนี้รูรั่วค่อนข้างเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเสียเงินไปกับเรื่องของบริวาร คนใกล้ชิด หรือการทำบุญสร้างกุศลก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณยังไม่ได้โชว์มาในเรื่องราวของความรัก หรือความรู้สึกที่หวั่นไหวในเรื่องราวของอารมณ์ในด้านของความรักเลย ในสถานะที่ยังโสดอยู่นะ ชาวราศีมิถุน มาดูซิว่าพลังงานในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีความรักเข้ามาหรือเปล่านะ Hierophant ค่ะ Queen of Swords Justice Seven of Wands Two of Cups โอ้ Knight of Swords ดูดีๆ อาจจะมีคนที่อายุมากกว่านะคะ มาปิ๊งคุณ มาถูกชะตาคุณคุณชาวราศีมิถุนก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขา คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ได้รู้สึก อ่า ยินดียินร้ายกับพลังงานเหล่านี้ แต่มีคนสนใจคุณอยู่นะ น่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า อืม นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใกล้คุณ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ถูกสเปคอ่ะ เออ ไม่ถูกสเปคคนเหล่านี้ที่เขาเข้ามาพยายามที่จะเข้าใกล้ชิดคุณนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไร โอ้โห ปิดประตูจริงๆนะเนี่ย แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้เลย ตามมาด้วย Nine of Swords ค่ะ เข้าเปิดประตูไม่ถึง เอ่อ ปิดประตูนะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้เข้าด้วย อืม นะคะ พลังงานคุณเป็นพลังงานของคนที่ต่อต้านอ่ะ เออ แล้วก็ไม่อยากที่จะวุ่นวายกับคนที่พยายามจะเข้ามาตีสนิทกับคุณคุณชาวราศีมิถุน แล้วอย่างนี้คุณจะมีใครเข้ามาได้ยังไง ถ้าคุณยังปิดหัวใจ ปิดกั้นตนเอง คุณอาจจะไม่ตรงสเปคเขาก็ได้นะคะ เขาไม่ใช่คุณ เขาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณก็ได้นะคะ อืม คุณชอบคนที่มีความเป็นผู้ให้ มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะทิ้งสิ่งดีๆ คุณมีความรู้สึก คุณพราวในตัวเองนะคะ คุณต้องการคนที่ทำให้คุณมีความสนุกสนาน แล้วก็มีเป็นคนที่มีความสำเร็จในตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจจะมีมาตรฐานในในการเลือกคู่ค่อนข้างสูง และคนที่เข้ามาบางทีมาตรฐานมันอาจจะไม่ได้ตรงตามสเปคที่คุณวางไว้ มันก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาโฟกัสใกล้ชิดกับชาวราศีมิถุนในสถานะโสดณขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่ตรงสเปคก็อยู่เป็นโสดแบบสวยๆต่อไป รอคนที่ใช่เข้ามาแล้วค่อย พบเจอกับความแรงดึงดูดจากความรักที่คุณรอคอยแล้วกันนะคะ สำหรับ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปเรื่อยๆอีก สำหรับชาวราศีเมถุนในสถานะที่เป็นคนโสดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย